สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำ Let's Play กันอีกแล้วแต่ก่อนอื่นเราขอไปหาวิธีตั้งกล้องแป๊บ โอ้ย แล้วฉันจะตั้งยังไงล่ะเนี่ย โอ้ยจีบ้าตาย เอื้อ แป๊บหนึ่ง ได้ละ ได้ละ โอเค ปรากฏว่าเราไม่สามารถแก้ปัญหาด้านที่เครื่องเราเล่น Love Live ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำการล้างเครื่องหลังจากวิดีโอวันนี้เราก็จะทำการล้างเครื่องซะถ้าเกิดเราทำใจได้ มา อันนี้เป็นเพลงใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วก็จะมาเล่นกัน โอ้ยเล่นลำบากฝุดๆแป๊บ เอื้อ เดี๋ยวนะ มาเหยียบๆหน่อยแล้วกันแป๊บนึง เอื้อ โอเค อาจจะดูลำบากหน่อยขออภัยทุกคนด้วย พอดีว่าบ้านเราไม่มีที่จะตั้งเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้จะเล่นยังไงดี เฮ้อหมอทำดีที่สุดแล้วก็ไม่ช่วยไม่สามารถช่วยไว้ได้ คือยังไงก็ได้ดีที่สุดแค่นี้ไม่งั้นเราก็จะเล่นไม่ได้นะ มาเราจะพยายามแล้วกัน โอเค ด้านบน
嬉しいな。一番にゃ。
ใครอยากเข้าใจความรู้สึกเราก็ลองเล่นแบบยื่นมือไปที่เก้าอี้อย่างนี้จะรู้ว่ามันเมื่อยระดับ10เดี๋ยวเพิ่มเสียงแป๊บ เพลงมันเบา เอ้ย เสียงขึ้น โอ้ยตายอันนี้ก็ดัง
いくにゃ。素敵。一番にゃ。
เมื่อกี้เกือบได้ฟูลคอมโบและตอนแรกลืมตัวไปว่าจะถ่ายก็เลยเล่นไปรอบนึง มีได้กู๊ดไปอันนึงเสียดายสุดๆ
最高やね。
แล้วก็ดันมีกดไม่ติดได้มิสไปอีกที
嬉しいな。いくにゃ。嬉しいな。嬉しいな。いくにゃ。嬉しいな。
เมื่อกี้ใช้เล็บล้วนๆเลย
嬉しいな。
เอ้ย
にこりー。嬉しいな。一番にゃ。
รู้สึกเราจะพลาดได้กู๊ดเลยเมื่อกี้มั้งรู้สึก
最高やね。
ว้าย เอื้อ มาแล้วขยับแป๊บ เอื้อ มา เกือบ กูดไปหนึ่ง
緊張しました。
เดี๋ยวเอาอีกรอบแล้วกัน เฮ้อ ตอนนี้เรามีใจประมาณแบบ26อะไรแนวนี้ เดี๋ยวดูสิ 27 น่าจะทำ scouting video ได้ แล้วรู้สึกมีเพลงใหม่มาอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงนี้เพลงของอูมิ ซึ่งเราเคยเล่น ในอีเวนต์มาแล้วครั้งหนึ่ง อ้าวเป็ดแล้ว <laughs> อ๋อเพลงอคอมาใหม่เหรอ เออใช่ หรือเรายังไม่เคยเล่นแฮะ น่าจะพอเราไม่เคยเล่นมั้ง ตอนนี้ LP ไม่พอแล้ว เย่เป็นปัญหาสุดๆ เสียดายอ่ะ โอ้โห scouting ticket ก็หมด ไม่ใช่ scouting ticket เขาเรียกอะไรวะ move ticket ดิ เออ พอดีก็จะขอแก้มๆไปก่อนในการใช้ scouting ticket นะครับ ก็คือ โอ้ยเพิ่งได้มาเมื่อกี้โถ มาเอาให้หมดแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาสุ่ม10 10 plus 1 กัน ตัวนี้เราเคยได้ยัง ยังเว้ยเฮ้ย แล้วก็ครบพอดี โอเค
ほのかも結構。
ถ้าเกิดคราวหน้า สุ่มไปครั้งหนึ่งก็จะได้เพิ่มอีกอันหนึ่งถูกป่ะ แล้วใช้ seal shop ซื้อมาอีก2ก็เป็น4 อะดิ
たまにはリンと遊んでにゃ。
งั้นแสดงว่ายังไม่พอ เราคงต้องไป รอกันครั้งหน้า เดี๋ยวดูก่อน
ここだけの
เริ่มปฏิบัติการตั้งใหม่อีกรอบ
ほのかはピーマンが苦手です。
แป๊บ